อังเปาหลงทางแล้ว เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลง
เดี๋ยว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 
<laughs> อังเปา พี่น้องสิมาซื้อน้ำเป๊ปซี่ ช่วงนี้เราไม่กินโค้กนะห้องดูมะม่วงอันนี้น่ารักมาก
เดี๋ยวเสือคู่ <laughs> บ่แม่นกับลุงอะนะ
เสือคู่ ทดสอบอังเปาพี่น้องเพิ่นสิแล่นนำรถเนาะ เฮาสิลองเบิ่งว่าเพิ่นสิหลงเจ้าของบ่เนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิพากันไปตลาดนัดพี่น้อง ซึ่งว่าอังเปานะไปไสก็ไปนำอยากไปนำแฮงแฮงพี่น้อง ใส่โซ่ใส่เชือกไว้ก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่าเชือกที่เฮาซื้อมาน่ะ เป็นเชือกแบบว่า เชือกจูงนะพี่น้อง เวลามาใส่เพิ่นแล้วบ่อยู่เพราะว่าอังเปาตัวเล็กพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็สิพากันไปตลาดมาเบิ่งนำกันว่าอังเปาสิแอบขึ้นรถเฮาบ่พี่น้อง หรือว่าสิแล่นไปก่อนบ่อังเปานะแต่ละมื้อนะพอได้หัวนำเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นนะมีแต่แล่นนำรถ ย้านเฮาบ่ให้ไปนำนะเพิ่นก็สิแล่นไปท่าอยู่ปากทางพู้นพี่น้อง เพิ่นสิแล่นไปไกลๆเลยพอพอแต่เฮาจอดมองรถเนาะว่าโอ๊ยมีรถไหม เพิ่นก็แอบขึ้นรถเฮาโลดพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อมาเบิ่งนำกันโลดนี่ นี่เพิ่นเตรียมพร้อมแล้ว เบิ่งพี่น้อง อังเปาหายเจ็บตาแล้วเซาเจ็บตาแล้วอังเปานะพี่น้อง
ไปเลยไปเลย
ไม่ให้ไปด้วยหรอก คันว่าบ่ให้ไปเพิ่นก็สิแล่นไปก่อนแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะพอเฮามาว่าอังเปา
ไปแล้ว
เพิ่นสิไปหาแบบนี้แหละพี่น้องถ้าเบิ่งเด้ออยู่ปากทางเจอกันพี่น้อง
ไป ไม่ให้ไปด้วยหรอก
อยู่บ้านบ้าน
ไม่ให้ไปหรอก
อยู่บ้าน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปพุ่งจ้า ขึ้นรถ
ไปแล้ว
ไปพุ่งไป
เอ้าบ่ขึ้น
งอน งอน
งอนแล้ว
ขึ้นลงทำมาเล่นไปฮอดปากทางถึงเช้า มาขี่กัน โอ้ เห็นไหมจะงอนไปถึงเมื่อไหร่ จะงอนไปถึงเมื่อไหร่คะ
เฮาสิมาแวะใส่น้ำมันบัดนี้เนาะเพิ่นสิลงรถอยู่บ่เบาเป่า เป่าหั้นเดะลงรถ ลงรถนี่ ลงไปชมวิว เอ้า ลงคือเก่า ไปคือเก่า มัดเอว
ขึ้นขึ้น ขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถเป้าขึ้นรถขึ้นรถ เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นรถเร็ว สตาร์ทขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น เอาขึ้นมาเราจอดอันจอดอันหลีกรถ ป่ามันลง ว้าอย่าลงรู้ขึ้นมา
ว้ายเปาเอ้ย
บ่ได้จอดให้ลงจอดหลีกขุมซื่อๆขึ้นมา
ขึ้นมา
โอ้โห
เออ วางเด้อรถสิออกเลย
มาแม่มาแม่
รถสิออก
อืมรถไถที่เกีย
โตเกียวเสือคู่
เสือคู่
บ่แม่นกับลุงอะนะ
เบิ่งรถของก่อนนี่ คือกระตูนเด็กน้อยเนาะ
ไปพี่น้อง ตอนนี้เราสิพากันเข้าตลาดแล้วเด้อบาดนี้ มาเบิ่งเป้านี่เพิ่นยังบ่ได้มาเด้ผู้ ผู้อยู่ผู้ ไปแล้ว บ่จื้อเจ้าของและส่งเบิ่งนี่เนาะ ไปพูดอะไร นี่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 พี่น้อง <laughs> ไปนำเขาเจ้าแล้วผู้ ไปแล้ว
เบิ่งเด้อเพิ่นสิหลงบ่มื้อนี้พี่น้องอังเปานะ เพิ่นว่าว่ามามาบ่อยจนไม่หลงแล้วของเลยเพิ่นแล่นนำ
ไปไปไปเลาะตลาด ข้าวปุ้นแซ่บ
เอ้ยจะเบิ่งไงนี่ปีงานใส่กระบอกออก จะเห็น สามนิ้วเนี่ยเบิ่ง ผู้บอกเป็นหยังหมาคือเหี่ยวดุ
เป็นหยัง
เหี่ยวเพื่อหมายทางบ่ให้หลง
เอาบ่
แม่น
เออหากะฮู้ได้นี่ เสื้อก็ เสื้อโตเกียวก็ใช้เสื้อหมา อุ๊ยโทษเด้อ เป้าเป้า หูเป้าไปพุ่นเลย เออมักนาวเนาะ นี่เด้ <laughs> ตลกเป่าเป่าเด้พี่น้องเอ้ย
วันนี้พาอังเปามาเที่ยวตลาด
พาอังเปามาเที่ยว
นี่หนุ่มกวนธานี มีเท่าไหร่น่ะ
ห้าพัน
มีห้าพันพี่น้อง
เอามาตำแน่
ซื้อเมื่อที่นี่ก็ยังไม่ได้ตำแดดดำก่อน
ตำใช่มากนี่เซฟ
หวีห้าพัน งูสิง เอามาไวเอามาไวขนาดมื้อนี้เนาะ สิบสองโมง
ตัวน้อยที่สองสาม
เป็ดไก่ก็มีเด้อพี่น้อง หมักบวบ ลำไย แล้วก็จิหล่อเนาะหลายขนาดจิหล่อ ฮะ
ถุงละห้าสิบพัน
ปลาดุกปลาดุกนา หล่อเบิ่งก่อนเนาะ หน่อไม้กระแสน
เขาเห็นอยู่ป่า
เฮ็ดหลินจือ
สาวพัน
เขาเฮ็ดหยังกินเนาะ
เขาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดทำไม เออ
เฮ็ดเหล้าบองหยา
งูก็มีนะ
นี่เอาตัวเกียวในถุงอ่ะ นี่นะนี่นี่ ปลาไหล
ตอนนี้อันอังเปาหลุดสายตาไปแล้วพี่น้องมาเบิ่งว่าอังเปาสิหลงเฮาบ่เนาะเพราะว่าหมานะเพิ่นมีอันเพิ่นเอิ้นอิหยังเอ่อดมกลิ่นดีกว่าคนสี่สิบเท่าเนาะเพิ่นสิดมกลิ่นเฮาทั่วตลาดถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิเห็นเฮาบ่อ่าถุงสตรอเบอรี่ก็มีสตรอเบอรี่
สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบห้าพันประมาณหกสิบบาทน้องน้อยวะน้องอะโวคาโดโลเท่าใด
สามสิบห้า โลนึงสามสิบห้า
สามสิบห้า
ซ้ำเดียวเลย
เออเอามาลองไปซีมึงดูค่ะ
ยังดิบอยู่เลย
เพิ่นยังดิบอยู่บ่พี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่ขนาด
สั้นเอาแล้วมันคอคอแล้วนะ
โอ
เออตัวมัน้คอน
สั่นเอาตัวมันคอนบ่
นี่เลยสเราไหม
เออเป็นแบบนี้มันแก่สุก
เออมัน มันสุกแล้ว
อ๋อ
บ่มไว้เนาะ
เจ้ามันคายได้มันคายมันมันคายในได้มันมันสุกแล้ว
บะ กินได้เลยบ่นี่
แม่น
อ๋อมันทำบ่อ่อนเนาะ
แม่น
สองหน่วย
มันอ่อนแล้วพวกพี่กินมันอยากขม
เนาะคันมันอ่อนมันขมมันแก่แต่มันเอาหนูเอาโลหนึ่งเอาไหมโลหนึ่งอันนี้หน่วยนี้กับหน่วยใหญ่ตัวนะตัวนี้นะมันแก่สองหน่วย
แม่น มันเละ โลมันขีดเด้อบ่อะไรโลนึง
หลายโลหนึ่งบ่เออโอเคองุ่นโลเท่าไหร่พี่น้องเบิ่งองุ่น
เจ้า ตัวนี้เจ็ดสิบตัวนี้แปดสิบตัวนี้อะไรเม็ดตัวนี้
นุ่งตัวเขาเจ้าขายเป็นอันเข่งอะนะเข่งละสองร้อยบาทพี่น้อง
แม่น
อ้าวสะอ่อนดิองุ่นไร้เม็ด
ตัวนี้อะไรเม็ดตัวนี้
ไร้เม็ดพี่น้อง
องุ่นไร้ลูก
ขนุนเลย <laughs> จ้ะดูมะม่วงอันนี้น่ารักมาก
มีตาทุกหน่วยเลย
มีตาพร้อมอ้าวมีตาทุกลูกคือนกเลยนุ่งเหมือนนกเลย
<laughs>
อ้าวเจ้าติดใส่บ่
ฮะ
เจ้าติดใส่บ่
แม่ก็จะที่ใช้
อ๋อเทคนิคการขายแน่ๆเลยให้เด็กน้อยให้อยากได้บ่จัก
เออ
<laughs> พี่น้องมักบวบมันยาวขนาดมักบวบหอม
ขายเป็นลูก
อืมอะไรก็ท่านี้ซื้อเมื่อยังบ่ได้ต่ำซ้ำ
ก็ยีจำถึงอ่ะ
หนูน้อยอยากเหรอ
ไม่มี
<laughs> มียังไม่ได้มาง่าย
เว้ยเจ้าได้ค่ะเนาะ
ไปหาอังเปากันพี่น้องเจ้าเพิ่นอยู่แจได้แล้วตอนนี้พี่น้องสิมาซื้อน้ำเป๊ปซี่ช่วงนี้เราไม่กินโค้กนะงดโค้กไปก่อนเรากินแต่เป๊ปซี่จ้า
ในตำนาน
พี่น้องอาซิฮู้เนาะเป็นหยังคือบ่กินโค้ก <laughs> อ้าวไม่รู้เหรอ เราไม่กินไม่รู้เหรอเดี๋ยวพี่น้องคนไทยเพิ่นอาจสิฮู้ดอก พี่น้องเพิ่นสิฮู้เรากินแต่เป๊ปซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเจาะจะพันค่ะ เจาะสิบห้าพันยี่สิบห้าบาท พี่น้องเบิ่งมักแซวว่าน้ำลายไหลตะกี้เนาะโตเกียวมักกินขนาดเลย มักแซวพลอยก็มีข้าวปุ้น เจ้าแซ่บพี่น้องอยู่ในตลาดเนาะถึกถึกสุดหนึ่งสิบห้าพันประมาณจักบาทสิบห้าพันประมาณสห้าบาท
อันนี้น้ำ
สุดยี่สิบห้าบาท น้ำกะทิก็มีพี่น้อง แล้วก็ น้ำปลาร้าก็มี
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเป่าเป่า
เดี๋ยวสิพาเบิ่งอังเปาเด้อเพิ่นไปถ่ายอยู่ไสพี่น้อง
แม่
ลูกค้าเต็มร้านเลย
จ้ามาเด้อมาเด้อ
เต็มทุกวัน
<laughs>
เต็มทุกวันนะจ๊ะ
ขายเบิดทุกมื้อบ่
แม่น
หมดทุกวัน
ขายหมดทุกวัน
เฮ็ดใหม่ทุกมื้อเด้บ่ได้ของเก่า
ทำวันต่อวันขายหมดทุกวัน
ฝนตกนิดนึงไปกินกับเปียก ค่ะจนว่าบ่ายค่ะกิน
นางเจ้าใส่อันกระทะไปเด้อมาทางนี้นะแม่สะคันเอากะปิกับน้ำตาล
ไปไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอังเปาเพิ่นหลงเด้เพิ่นหลงแล้วเพิ่นก็ไปถ่ายอยู่รถไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดอยู่พี่น้อง ลง
เด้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 
<laughs> อังเปา
<laughs>
บ่ต้องย้านอังเปาหลงเด้อพี่น้องมาตลาดนะเบิ่งคันเพิ่นหลงเฮาสิมาถ่ายอยู่รถเก่งเก่งโอ้ย
หาน้ำพ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
ลูกผู้ใดเด้
อยู่น้ำพ่อเฒ่า
เขารถนี่จื้อรถอีกเด้จื้อรถอีกว่ารถคันไหนเจ้าของ โอ้คนหลงแล้วเพิ่นก็มาถ่ายอยู่รถ
อยู่
มาแม่มาแม่
ขึ้นรถ
ลงซื้อยังอยู่บ่เปาเด้อสิแล่น้ำนงน้อยบ่นงน้อยไปเดินตลาดอีกแล้วอังเปาไปด้วยไหม ไปเด้อพี่น้องเอ้ยปู่ <laughs> ถ้าเบิ่งตอนออกมาพี่น้องวันนี้ สุดไปเป็นคนขายน้ำมันแล้วนะคะทุกคน อังเปา <laughs> ไปนั่งขายน้ำมันแล้วค่ะ <laughs> เปามาเร็ว พี่น้องไปขายน้ำมันเฉยเลย อังเปา <laughs> พอได้หัวเนาะพี่น้องเนาะอังเปานี่เนาะโอ้ย จะมันคักหลายผู้ อาหารตามฤดูกาลเพิ่นขายตามแคมทาง หลายขนาดเลยพี่น้อง มีตั๊กแตน มีหน่อไม้ มีหมากเผ็ด มียอดหมากบวบเนาะ คือบ่อนทางหน้านี้เพิ่นก็สิขาย หน่อไม้คือกันพี่น้อง ตั๊กแตนนี่ มีก๋อยนำเด้อพี่น้อง หมากกล้วย หมากถั่วดินยามนี้เนาะ ปลาไหล เยอะมาก เอารางวัลให้อังเปาก่อนพี่น้อง กินน้ำเย็นลูก ว้ากินขนาด กินน้ำเย็นมีเหือมีแห้งพี่น้อง ไปตลาดน้ำกะบ่กินได้ เอาให้กินอยู่ตลาดนะน้ำบ่กินพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮ้อนเฮือนแล้วฮ้อนฮ้อนพี่น้องตอนเที่ยงนะฮ้อนแห้งเนาะ เพื่อสิไปฮอดตลาดแล้วก็ทั้งไปทั้งกลับนะ ก้นซาพี่น้อง <laughs> แต่ก็ต่างต่างไปลิ้นเนาะพี่น้องไปซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาสบายดี บ๊ายบาย